จอยครับสวัสดีคร
จ้า
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ค่ะแม่จอยสวัสดีค่ะ
ครับแม่จอยสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดี
ครับ
สวัสดีแม่จอยนะครับ
มาหลายครับ
เออ
มาหลายช่องนะครับคุณแม่มื้อนี้เพราะว่าผมยินข่าวว่าถือเลขแม่นบอกเลขแม่นเนาะครับเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเอาเจตังครับเป็นคนถามเลยครับสอบถามเลยครับ
จ้า
คุณแม่จอยบ่ค่ะ
ครับผม
จ้า
ก็ได้ยินข่าวว่าถูกเลขถูกจั่งใดเนาะค่ะฝันดีบ่มีหยัง
ฝัน ผู้นั้นผู้นี้มาบอกกันนะเดี๋ยวกับพระธุดงค์เดี๋ยวกับพระอยู่วัดเพิ่นเสีย
อืม โอ้ ความฝันนี่คือคือพระก็มาบอกแม่นบ่ค่ะ
แม่นพระมาบอก
ค่ะงวดว่างพาธุดงค์มาบอกก็เข้าสองแปดนะคะเนาะ
เพิ่นเสียนี่ละ เออ
งวด
อ๋
งวดสองแปด
สองแปดครับ
อ
อัน
งวดสอง
พระธุดงค์
นี้พระ
แปดกับเขา
มาบอก
พระอยู่วัดหลวงปู่
ค่ะ
วัดบ้านมุมีนี่ล่ะก็เคยเห็นเพิ่นฮะ
ใกล้ๆนี่บ่แม่ ใกล้ๆเฮานี่บ่
แม่นนี่วัดบ้านมุมีนี่ที่เพิ่นเสีย ปู่ไส้
ค่ะเพิ่นเลยมาเข้าฝัน
อายุเกือบประมาณหกแปดนี่ล่ะ
เพิ่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่ครับผมแม่จอย
เสียวันจันทร์ออกมาจากโรงพยาบาลวันจันทร์
โอ
โอ้ครับ
ค่ะ
้
อืม
อายุเท่าไหร่ก่อนนะครับคุณแม่
เพิ่นเป็น หกแปด
หกสิบแปดปี
อายุหกสิบ
แม่น
อืมครับ
แปดบ่ค่ะ
เย็นนี่ที่สิไปอันเอาเพิ่นเขาไปส่งเพิ่นนะส่งสการ
โอ้ตายใหม่ๆมรณะมรณะครับ
อืม
แม่น
ขอโทษ
มรณะ
เพิ่นมามา
ขออภัย
มรณะ
ครับมรณะ
เออพระ
เป็นมรณภาพเนาะ
เออเพิ่นเลี้ยงหมาหลายเป็นร้อยพุ่น
ครับผม อู้
หมาเพิ่นน่ะ
ป๊าด
จักมาแต่ไสนี่
อยู่ในวัดนั่นบ่ครับผม
แม่น
อ๋อ
เป็นเป็นขนหมาอยู่ในปอดนั่นนะ
อู้ขนหมาเขาปอด
อื
แม่น
โอ้
ม
ติด
ย
ป๊าด
เชื้อที่หยัง
ต้องระวังเนาะค่ะผู้ใดเลี้ยง
นี่
ต้องระวัง
แม่น
เลี้ยงหมานี่
หมาแมว
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแม่นเบิดนั่นล่ะ
แม่นเบิด
น่ะเราก็ย่างผ่านกล้องแล้วน่ะตัวหนึงน่ะโทษเต้นขึ้นแล้วน่ะ
เราเลี้ยง เออ เลี้ยงหมาเป็น
ครับแม่นเด้
ในฝันน่ะเพิ่นมาแบบใดคะคุณแม่คะ
อืม เพิ่นมาบอกว่า อันไม่ออกเบิ่งซื้อลอตเตอรี่เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นเจ็ดสามศูนย์
ค่ะแม่ เจ็ด
กับ
เจ็ดสามศูนย์
สามศูนย์
เจ็ดสี่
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 แม่นอายุเพิ่นนั่นหกแปด
อืม
อายุหกสิบแปด
อายุอันหลวงปู่นะแม่นหลวงปู่
เพิ่นบอกไว้ก่อนมรณภาพบ่แม่
ลองเบิ่ง บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมรณะแล้วจังมาเข้าฝันนะ
เพิ่นมาเข้า
อ๋อจังมา
เพราะว่าคุ้น
ฝัน
เข้าฝันบอกครับ
เคยกับเพิ่นอยู่
ครับ
วัด
อืม
ไปหาเพิ่นนั่นนะ
แม่ฝันเมื่อใดค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนสดๆนี่บ่
แม่น
ป๊าด
เดี๋ยวบ่ายนี่ก็ไปส่งสการเพิ่น
โอ้ครับ
อืม
หาเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
อู้เพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะครับคุณแม่
แม่น
แสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคแสดงว่าคุณแม่ก็ไปวัดไปอั่นกราบเพิ่นบ่อยอยู่แม่นบ่ค่ะ
ไปไปเห็นเห็นแม่นเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นก็ประจำอยู่วัดบ้านหมู่มีนี่ล่ะลองเบิ่ง
ครับ
แสดงว่าเป็นพระเพิ่นมีจิตใจเมตตาเนาะแม่เนาะเพิ่นเลี้ยงหมาหลายๆบ่ครับ
อืม
แม่น
ครับ
อืม
หมาหลายแหล้วเป็นร้อยพู้นผู้นั้นผู้นี้ก็ไปปล่อยบ่จักแมวบ่จักหยังนั่นนะ
ครับเป็นร้อยเลยบ่ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
จักแมวบ่จักหยังหรือเพิ่นสิให้โชคบ่ว่าก็ไป ไปเรื่อยอยู่วัด
ตัวใดก็แม่เพิ่นมามาบอกเมื่อคืนนี่
เจ็ดสามศูนย์ กับเจ็ดสี่
เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสี่
อายุเพิ่นนั่นหกแปด
อายุหกสิบแปดปี
แม่น
ค่ะแม่
อืม
ลอกเบิ่ง
ครับ
หาเพิ่นให้โชคให้ลาภเราเนาะ
ครับ
แม่นครับผม
แนวเพิ่นเสียไปล่ะ
ครับ
เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นยังมา
เออ
อืม
เข้าฝันให้โชคอยู่นะคะเนาะ
แม่นบ๊ายบายนี่ก็สิไปส่งสการเพิ่น
อืมครับผม
เสียใหม่ๆอยู่ดอก
ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นเพิ่นอยู่บ่คะแม่ตอนที่เพิ่นยังบ่ทันได้มรณะแหม
บ่บ่ฝันจักเทื่อ
อืมบ่ฝันจักเทื่อ
ฝันฝันพระธุดงค์นั่นก็มีแต่รูปอื่นนะฝัน
แต่ว่าที่เคยถูกนะบ่แม่นรูปนี้ก็คือรูปอื่น
บ่ แม่น แม่น
เป็นเป็นพระธุดงค์มาบอก
อืมเป็นพระธุดงค์
เออฝันว่าพระธุดงค์มาบอก
ที่เขาสองแปดนั่น
แม่นแต่แต่ตอนนี้พระอยู่วัด
อืม
พระประจำบ้านเฮาเนาะ
แม่นพระประจำบ้าน
นะคะ เพิ่นมรณะแสดงว่า
มรณะเพิ่นป่วย
ดวงของแม่อาจจะมีตัวเลขสัมพันธ์กันกับเอ่อ
กับพระ
ปู
พระเนาะเพราะแม่เป็นคนใจบุญนะไปวัดบ่อยจั่งซี้นะ
กับหยัง
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยสิมาบอกโชคลาภสิเนาะแม่เนาะ
เก็บดอกไม้ดอกหยังไปแม่
ค่ะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็อันนี้นะไปวัด นี่ก็ไป ฟังสวดอภิธรรมเพิ่นหรือเพิ่นนำมาบอกบ่
โอ้มื้อคืนก็ไปแม่ก็ไปบ่มื้อคืนนี่โอ
ว่าไปฟังสวดอภิธรรมนำเพิ่น
้ ไปฟังสวดปิธรรม
ตอนไปนี่ได้อธิษฐานหยังอยู่บ่แม่ตอนที่อั่นไป สวดอภิธรรมได้อธิษฐานอยู่บ่ว่าอั่น
บ่แหล้วมีแต่ว่าอั่น
อันขอโชคขอลาภหน่อยเด้อปู่ได้เว้าได้จาอยู่บ่คะ
ปู่ก็เออ บอกโชคบอกลาภให้เด้อบอกอยู่
อ๋อ
บอกแหน่
ก็แสดงว่าคุณแม่นี่ไปฟังสวดอภิธรรมของอัน
แม่
เพิ่นเนาะ
หลวงพ่อหลวงปู่
หลวงหลวงปู่แม่นบ่
หลวงปู่
บัดนี้แม่ก็ขอเพิ่นว่าอั่น ขอให้ลูกมีโชคมีหยังนำแหน่สิบ่
แม่ ไปแล้วก็บอกเลขบอกหวยแหน่เด้อก็ว่าจั่ง
ก่อนหน้านี้เพิ่นเคยมีไขเป็นปริศนาอันนั้นอันนี้อยู่บ่แม่ก่อนที่เพิ่น
เฮาก็อยากได้โชคได้ลาภเนาะ
บ่บ่
ยังบ่เสีย
บ่
อ๋อ แต่เพิ่นบ่เคยบอกแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยมักเล่นดอก
อืม
แต่แต่ว่าเพิ่นหยังคือมาบอกจั่งซี้ว่าซั้น
ตามมาเข้าฝันเนาะแม่เนาะ
มาแสดง
อืมคือมาเข้าฝัน
ตามมาฮอด
แสดง
ว่า
บ้านเข้าฝัน
ว่าเพิ่นสิมาโปรดภายเฮานี่แหล้วพี่น้องเนาะ
เนาะ
ตัวใดก็แม่
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
กับอืมเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
แม่น
แล้วก็อายุเพิ่น
อายุเพิ่นหกแปด
หกสิบแปดปีครับผม
แม่นลองเบิ่ง
จะมีเลขอยู่สามชุดครับผม
ค่ะ
เจ็ดสามศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่นี่เป็นเลขความฝันแต่ว่าอายุเพิ่นก็คือหกสิบแปดปีครับ
ค่ะ
ก็บางบางคนบางท่านอาจจะถามหาเนาะเจตังเนาะเพราะว่าไอ้เม่นเป็นหยังคือบ่ถามอายุเพิ่นนำแหน่
ค่ะ แม่น
แม่น
เขียนให้เลยเนาะ
ครับเลขเขียนให้เลย
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่โชว์ตัวเลขให้เบิ่งนำนิดนึงนะคะ
เอา
โชว์โดนไปได้เด้อพี่น้องค่ะ
แอดมินของเฮากำลังเขียนตัวเลขให้แม่จอยเพิ่นจับขึ้นให้เบิ่งเนาะก็ฝากแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมฝากแคปหน้าจอไว้เบิ่งเพราะว่าทุกมื้อนี้มัน
อ่ะ โชว์นานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีผลกระทบกับ
กฎระเบียบก็หลายครับผมนี่ครับผม
ช่องเนาะ
ตัวเลขของแม่จอยครับผม
ช่องกระถูกปิดเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
จ้า
ประจำของงวดวันที่สิบหกกันยายนเด้อครับผมเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสี่หกแปดไปมักตัวใดชุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ
อืม
เป็นเด็กความฝันของคุณแม่เนาะเขาแสดงว่าเพิ่นมาบอกเมื่อคืนบ่แม่
จ้า
อืมฝันใหม่ๆบอกเมื่อคืนนะครับ
แม่น
ครับขอบคุณแม่จอยหลายๆครับผม
จ้า จ้ะ จ้ะ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่จอยเนาะครับผมเนาะเป็นผีปูอยู่วัดครับผมเพิ่นยังมรณภาพอยู่วัดครับผม อันศพเพิ่นก็ยังอยู่หันอยู่เนาะสรีละสรีร่างเพิ่นยังอยู่ที่วัดอยู่ครับผมพอเที่ยงก็บอกบ่ถึงเนาะก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ เจ็ดสามศูนย์ครับผมเพราะว่าแม่จอยไป ฟังสวดพิธรรมแล้วเพิ่นก็นำมามาบอกว่าสั่นเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสี่หกแปดนี่เป็นอายุของปูเด้อครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมมักสุดใดตัวใดก็ลองพิจารณาเองเจ็ดสามศูนย์นี่ก็ตัดเลนเอาครับผมตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดจังสี่ประมาณนี้เนาะครับผมเนาะอ่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ ร่ำรวยเงินทองได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ต่อน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภคำจุนนุนดวงอย่างนี้เนาะครับผมเนาะท่านใดอยากได้ไปใส่ขาใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา